สวัสดีครับ ก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ผมตั้งใจแต่งขึ้นมานะครับ ให้กับน้องปอนนะครับผม น้องปอนเป็นเด็กแถวบางนานะครับ ที่ ชอบเพลงของผมมากนะครับ แล้วก็เอาเพลงของผมนะครับลอกเนื้อไป ทำเป็นเพลงของตัวเองนะครับผม <laughs> ก็ไม่มีอะไรครับ อยากจะพูดสั้นๆก่อนจะเริ่มเพลงว่าคุย
อยู่ดีๆก็ต้องออกมาเก็บขยะเปียก เอาจริงๆที่กูว่าเศษสวะมันจากกระเด็นขณะเหยียบ กูเปิดก่อนไม่ต้องรอจังหวะเสียบอัดสับเหยียด กูขอจัดเธอไอสัตว์ เกลียดไอเด็กเหี้ยเป็นแค่เบี้ยบนกระดาน สกิลไม่ไล่เลี่ยเป็นแค่เหี้ยโดนประจาน สันดานต่ำแล้วมึงก็เหี้ยกันประมาณ พ่อแม่มันคงละอาเพราะมึงคงเหี้ยกันมานาน ไอ้เหี้ยปอนเป็นเด็กแถวบางนาอยากมีเพลงไว้โชว์แต่เสือกโง่ไม่มีปัญญาเลยก๊อปเพลงคนอื่นที่เขาทำมา เอาแบบไม่มียางอายไม่รู้ว่าเหี้ยอะไรมันบังตา เห็นว่าแม่มึงชมว่าเก่งจังลูกฝากไปบอกเขาด้วยกูขอให้เปลี่ยนคำพูดไม่อยากจะเหยียดแต่มึงเสนียดยันรูป <laughs> กูขอแนะนำอย่าทำสู้ กูสาบได้คำกลอนมึงต้องกราบอย่าทำวอนคนกระดักอย่าลำพองก็มึงกราบเป็นคันลองคำกูเป็นดาบเรื่องมันสาบเป็นลำคลอง วันนี้มึงชะตาขาดปิดตลาดแบบจำยอม อยู่คนละระดับมันควรจะกลับไปสำเนียก งงไปแต่ไอสัตว์กูจับสับกลับมาหันเหยียบ เกือบจะให้อภัยตอนนี้กูผันเกลียด ฟังเอาไว้ไอสัตว์เสียงกูแล้วเอาไปฝันเปียกสะถุนถอยลามปามถึงครอบครัว แม่ไม่สอนมารยาทมันก็ไปถามคนรอบตัว อนาคตก็มอดมัวตัวส้นตีนสักวันอย่างมึงแม่งไม่รอดชัวร์ปากเก่งแล้วมึงก็เก่งแต่ปากอยากเบ่งพ่นน้ำลายมาคอมเมนต์แต่กากไปกูด่าเจ็บใส่เข่งไปฝากอยากเด่นแต่ต้องเพ่งเพราะมึงเก่งแต่หยาบไงภาษาไทยมึงยังไม่แข็งเลยไอ้เหี้ยปอนอยากจะทำเพลงดิสกูตัวไอ้เหี้ยนอนหมอนกลับไปฝันเธอไอ้สัตว์จะจองหอง หมาหอนมันยังดีกว่ามึงหลอนกูรวยสับเจอกูมึงสวยจับไปตักน้ำใส่กะโหลกกูให้ยืมกระบวยตักแค่มวยหัดเจอกูฟาระทวยหลับเจอหน้ากูให้รีบมาไหวแล้วกูจะให้คุยกับ ชมมีกูสวยกูไม่ถือสาแล้วแม่มือคนไหนน้องมือซ้ายหรือว่ามือขวา สไตล์กูไม่หวือหวาแต่ก็ดีกว่าเด็กที่ในป่ามีแต่ หมาจดจำแล้วก็ขอให้มึงเจียมตนก่อนจะตกต่ำว่ายวกแล้วก็เวียนวนไปฝึกใหม่ที่อยากจะเทียมคน อยากแค่ทำเซียนเนียนเกลียวแล้วให้แม่มึงเพียรชม
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงพิเศษเพลงนี้นะครับสำหรับน้องปอนนะครับผมก็ ถ้ายังไงก็ขอให้น้องปอนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ยังไงฝากเพลงนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของน้องปอนด้วยนะครับผมขอบคุณครับ